สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่บริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดงานนะครับ เดี๋ยว เรารอสักครู่นะครับ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับ กำลังเตรียมงานกันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็มีการมาลงต้นไม้นะครับ มีการจัดสวนต่างๆ จัดไฟนะครับ ท่านประธานก็ลงมาด้วยตัวเองเลยครับ ท่านประธานนัดนะ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่บริษัทยูมิพัฒน์นะครับ เป็นวันที่กำลังเตรียมงานนะครับ เพื่อ เข้าสู่งานในวันที่ 17 ถึง 21 นะครับ ก็หลักๆนะครับ จะมี 2-3 กิจกรรมเนาะ กิจกรรมแรกคืองานฉลองบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ ซึ่งเราเดินทางมาครบ 8 ปีแล้วนะครับ แล้วก็งานที่2นะครับ เป็นการที่เลี้ยงฉลองตำแหน่งให้กับ คนที่มีรายได้หลักล้านนะครับ หรือนักธุรกิจที่มีรายได้หลักล้านจากบริษัทยูมิพัฒน์นะครับ ก็จะมีตอนนี้นะครับ 7 คนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่า นี่ครับก็เป็นสวนนะ สวนสาธารณะนะครับมีการจัดเตรียมจัดไฟต่างๆ ครับ ก็มีคนมา ทำนะครับ ลงต้นไม้เนาะ ต้นไม้ต้นนี้นะครับเสร็จภายในวันเดียวนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งของบริษัทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มีอะไรบ้างเนาะ นี่นะครับก็เป็นต้นไม้ที่จะเอามาลงอีกหลุมหนึ่ง ครับก็คือ หลุมนี้นะครับ เตรียมตัวที่จะเอามาลงนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ นี่ครับก็ ฝั่งซ้ายนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นของยูบิพลัสเหมือนกันเนาะจะมีทั้งแลนด์มาร์ควอลมาร์ทร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเต็นท์นะครับแล้วก็ที่ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้ครับก็เป็นที่ของบริษัทยูมิพลัสกรุ๊ปของเราด้วยนะครับ ในอนาคตนะครับหลังจากที่จัดงานนะครับก็อาจจะทำเป็นคอนโดมีสวนน้ำมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาเนาะ นี่นะครับ เต็นท์สี ส้มๆนี้นะครับเป็นที่ของคนมาขายสินค้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศด้านในนะครับ นี่พาไปดูสวนก่อน นะครับเพราะว่าสวนเนี่ยสวยมากครับเมื่อก่อนก็จะลงเป็นแลนด์มาร์กเนาะเป็นสวนสไตล์บาหลีที่ให้คนเนี่ยมาท่องเที่ยวมาเซลฟี่นะครับซึ่งบริษัทก็มีงานนะครับก็เลย มีการจัดบริเวณสวนด้วยนะครับ ซึ่งตอนคืนเนี่ยก็จะสวยงามมากเพราะว่า นี่ครับที่เราเห็นเนาะ เป็นรูปต่างๆก็จะมีไฟด้วยตอนคืนจะมีการเสียบไฟนะครับ นี่ครับก็คือบริเวณสวนเราโอเคดังนั้นเดี๋ยวเราจะพานะครับไปดูในส่วนของข้างในบริษัทนะครับว่า มีอะไรบ้างเนาะ หลักๆนะครับ ก็จะ วันที่ 17 ถึง 19 เนี่ยก็มีการจัดงานตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับถึง บางทีก็อาจจะเลทไป 3-4 ทุ่มเนาะก็จะมีนักร้องมีนักแสดงมีการจับของรางวัล มูลค่ามากกว่า1 ล้านบาทจับสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำด้วย นะครับ นี่ครับก็คือบริเวณงานเนาะ เป็นเต็นท์ต่างๆที่ จะมีการ ขายของด้านนี้นะครับ ก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอาจจะมีเป็นบูธนะครับให้คนมาขายสินค้าด้วย นี่ครับ คือเซนเต็นท์ต่างๆเนาะก็โห หลายเต็นท์เหมือนกันนะเนี่ย รวมๆแล้วน่าจะเกือบ30เนาะ นี่นะครับก็คือฝั่งของโรงงานของเราเนาะ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในบ้างนะครับ นี่ครับก็จะเป็นแฟลตเก่านะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดแล้วเพราะว่าเราเนี่ยมูฟแฟลตตรงนี้นะครับไปในส่วนของ วอลมาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อ ของเราเนาะ นี่ครับ ก็คือ บริเวณด้านหน้าของหอประชุมซึ่งจุคนได้ 1,600 คน ครับ ด้านในฝั่งนี้ก็ อาจจะยังไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่ากำลังจัดอยู่ หลักๆก็จะจัดเป็นส่วนของ ด้านนอกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบูธเก่าเนาะ ที่เป็นเกี่ยวกับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับก็จะเป็นบูธเป็นบูธเป็นบูธนะครับมีบูธอาหารเสริม บูธของ เครื่องใช้ในครัวเรือน นะครับก็มีหลายหลายอย่างเลยนะครับกะปิน้ำปลาปลาร้า ข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็ นี่ครับจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนนะครับ จะมีที่ล้างรถที่ล้างจาน ครับมีข้าวสารด้วยมี นะครับน้ำปลาร้านะครับน้ำตาลน้ำมัน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ครบครันเนาะ มีทุกอย่างเลยเนาะส่วนตัวนี้ก็คือ Beauty Mall นะครับ Beauty Mall สวัสดีครับคุณปิยนุช พี่ขานใช่ไหม การจัดบูธอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นในส่วนของร้านกาแฟเนาะ ซึ่งปัจจุบันก็มูฟไปด้านนอกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในห้องของท่านประธานเนาะ ที่ท่านประธานเนี่ย เอาไว้เป็นศูนย์วิจัยศูนย์ประชาสัมพันธ์ติดต่อต่างๆ บรรยากาศเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับก็คือห้องวิจัยนะครับสำหรับนักวิจัยเนี่ยก็จะมา ส่วนตรงนี้แล้วก็เป็นโกดังเป็นอะไร ต่างๆด้วยนะ ไปต่อครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปด้านหน้าเนาะ นี่นะครับก็คือ ในส่วน วางสาย เนี่ยครับ เราจะพาเดินไปดูนะครับ บรรยากาศ นี่ครับ โหแอร์กี่ตัวเนี่ย10 กว่าตัวนะครับ จะเป็นด้านในของ ห้องวิจัยของเราเนาะหรือว่าโรงงานผลิตของเรา นะครับ โอเคเราเดินกันต่อนะครับ ไปด้านหน้าเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันแรกเนาะโดยกิจกรรมนะครับก็จะมีทุกวันวันที่ 17 จะมีการประกวดเป็นชุดคาวบอยวันที่ 18 ก็จะเป็นชุดไทย 19 ก็จะเป็น brand ambassador นะครับ ที่ประกวดนายแบบ นะครับ ก็นี่นะครับ
เขาบอกให้หาโต๊ะมาเองจะเห็นไหมเนี่ย
เนาะ เปิดแล้ว เปิดสิ
มันจะเห็นไหม
เห็นยังเปิดก็
เห็นแปลว่าอะไร เปิดออกมา
นี่นะครับสำหรับร้านหนึ่งนะครับร้านนี้ก็คือชื่อร้านว่าอะไรครับ
อ๋อ ยำปลาดุกฟูแม่มะ
เนี่ยมาดูฟูไม่มานะครับก็เตรียมแล้วนะครับนี่ครับ โอเคก็เดี๋ยวเรานะครับพบกันอีกทีนะครับวันงานถ้าเกิดพรุ่งนี้เข้ามาใหม่นะครับก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะว่าการจัดเตรียมงานต่างๆนะครับความคืบหน้าก่อนที่ถึงวันงานเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ที่เตือนเลยนะเพราะว่าแห้งหมดเลยมันอยู่ช่วย